เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีนึ่งข้าวเหนียวดำหรือว่าหุงข้าวเหนียวดำด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็นุ่มข้ามวันด้วยค่ะ สำหรับข้าวเหนียวดำที่จะนำมาหุงหรือว่ามานึ่งวันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวใหม่ของปีนี้ค่ะ เพิ่งเก็บเกี่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะคะ และข้าวเหนียวดำก็จะมีสองแบบค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบข้าวกล้องหรือว่าแบบไม่ขัดเปลือกนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมมาทำขนมหรือว่าข้าวหลามค่ะ จะผสมข้าวขาวเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ถ้าหากต้องการจะนำมานึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องผสมข้าวขาวเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นก็จะปั้นเป็นคำๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวข้าวจะร่วนค่ะ แต่วันนี้จะไม่ใช้ข้าวแบบข้าวกล้องนะคะ จะใช้ข้าวแบบขัดเปลือกแบบนี้ค่ะ เวลาไปซื้อก็สังเกตดีๆนะคะ ถามพ่อค้าแม่ค้าว่าข้าวขัดเปลือกหรือเปล่าค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวขัดเปลือกก็จะมีสีขาวๆออกมาให้เห็นแบบนี้ค่ะ เวลาไปนึ่งก็จะนิ่มหรือว่าผสมข้าวขาวน้อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะไม่ผสมข้าวขาวแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่ข้าวก็จะยังนิ่มอยู่ค่ะ หรือว่าถ้าหากเป็นข้าวเหนียวดำเก่าที่ขัดเปลือกออกแล้วก็ข้าวเหนียวดำห้าร้อยกรัมต่อข้าวขาวหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เวลาเราไปปั้นเป็นคำๆข้าวก็จะได้ติดกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็นำข้าวมาซาวน้ำก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ล้างออกแกลบแล้วก็เศษฝุ่นต่างๆออกก่อนค่ะ การซาวน้ำแบบนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ข้าวบูดไวด้วยนะคะ ในกรณีที่เราทานไม่หมดในวันนี้ค่ะ วันรุ่งขึ้นก็สามารถนำไปอุ่นข้าวก็จะได้ไม่เหม็นเปรี้ยวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแช่น้ำไว้แบบนี้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราไม่มีข้าวขาวปนก็จะแช่ไว้ก่อนข้าวจะได้นิ่มๆนะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำข้าวไปซาวน้ำออกก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวเม็ดสีดำสนิทเลยนะคะ น้ำและข้าวที่ซาวครั้งสุดท้ายก็ให้เหลือเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำลงใส่ในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปริมาณข้าวและน้ำให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดหุงได้เลยค่ะ แล้วก็รอจนกว่าหม้อข้าวจะดีดค่ะ พอหม้อข้าวดีดไปที่ปุ่มวอร์มเราก็ชักปลั๊กออกเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะคะ จะอบข้าวไว้แบบนี้อีก ยี่สิบ นาที หรือว่าอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ทำแบบนี้ข้าวจะได้นิ่มๆแต่ไม่แฉะค่ะ นี่ก็ผ่านมา ยี่สิบ กว่านาทีแล้วนะคะ มาเปิดดูข้าวข้างในกันค่ะ เม็ดเรียงตัวกันสวยๆ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะ ก่อนที่จะคนข้าวหรือว่าคดข้าวก็นำทัพพีจุ่มน้ำก่อนค่ะ ข้าวจะได้ไม่ติดทัพพีนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดข้าวสวยๆ แล้วก็ดำสนิทเลยค่ะ แล้วก็ดูนุ่มมากๆด้วยนะคะ กลิ่นก็หอมมากๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็นำข้าวออกจากหม้อค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมีเศษข้าวติดก้นหม้อดำๆแบบนี้ก็เหมือนเราหุงข้าวทั่วไปค่ะ คนให้ระบายไอน้ำนิดนึงค่ะก่อนที่จะนำใส่กล่องข้าวนะคะ ข้าวจะได้ไม่แฉะค่ะ เนี่ยค่ะข้าวเหนียวดำถ้าหากเราไม่ผสมข้าวขาวเลยก็จะมีสีดำสนิทแบบนี้ค่ะ สารสีม่วงในข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นชิมกันสักคำดูค่ะ นุ่มและก็หอมมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ และวิธีปั้นข้าวจำนวนเยอะๆใส่กล่องก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องปั้นให้แน่นนะคะ แค่หลวมๆก็พอค่ะ จากนั้นก็นำใส่กล่องได้เลยค่ะ ถ้าหากบ้านไหนมีผ้าขาวบางก็นำผ้าขาวบางมารองกล่องก่อนก็ได้นะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีหุงข้าวหรือว่านึ่งข้าวเหนียวโดยหม้อไฟฟ้าค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็นุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ ก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ